สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หญิงจะพาทุกคนนะคะ ไปทำบุญกันที่วัดหลวงพ่อโสธรกันนะคะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยค่ะกับ Go Together นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาแยกข้างหน้าแล้วนะคะ เข้าวัดหลวงพ่อโสธรค่ะ แล้วรถยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะหรือว่าเราอาจจะมาช่วงเช้าเลยก็ได้ เผื่อว่าท่านใดนะคะ ยังไม่ได้ต้มไข่มานะ หรือว่าไม่สะดวกเนอะมาซื้อด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ ดูลีลาของแต่ละร้านในการโบกเรียกลูกค้านะ เยอะมาก ดอกไม้พวงมาลัยถ้าใครซื้อข้างนอกก็ซื้อได้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปซื้อในวัดก็ได้ แต่ตอนนี้ในวัดอะค่ะเขาไม่อนุญาตให้จุดเทียนเนาะจุดธูปจุดเทียนเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อแต่เฉพาะดอกไม้แล้วก็ทองไปแค่นี้ก็พอค่ะ ตอนนี้รถเริ่มติดกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะถึงวัดหลวงพ่อโสธรแล้วนะคะ ตรงด้านข้างเนี่ยก่อนจะถึงวัดเนี่ยมันจะมีที่จอดรถฟรีเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเราจะเดินนิดนึงก็จอดแถวนี้ก็น่าจะสะดวกสบายมากกว่าค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ทางเข้ามาดูเหมือนรถน้อยเนอะแต่พอใกล้ถึงวัดเนี่ยรถเริ่มเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถกันใกล้ๆแถวนี้ ที่จอดรถของวัดฟรีค่ะ เราได้ที่จอดรถแล้วนะคะ เรามาจอดในตลาดเนี่ยค่ะ ก็ที่จอดรถก็เยอะอยู่นะคะ ระหว่างนี้เราก็เดินชมของฝากได้ สองข้างทางเลย อาหารที่นี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วอะค่ะ เรื่องของพวกน้ำพริกนะคะ แล้วก็พวกของฝาก ขนมจาก แล้วก็พวกมะพร้าวเผาอะไรพวกนี้ค่ะ จะขายดีมาก ผลไม้ก็โอเคเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูน้ำพริกดังนั้นเลย แล้วก็ขนมจาก ที่เวลามาก็ขาดไม่ได้เนอะที่จะต้องไปซื้อของฝากกัน น้ำพริกหลายร้านมากเลยค่ะ ถ้าใครมาก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านได้ ฝั่งนี้เขาก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ ร้านอาหารมากมายเลยถ้าหิวก็แวะกินกันได้เลยเดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนดีกว่าเราค่อยออกมา หาข้าวกินตรงตลาดนี้กัน สะดวกสบายอะค่ะ ไข่เราเอามา วันนี้หญิงต้มมาทั้งหมดสี่สิบเก้าใบนะคะไหนขอดูไข่หน่อย เอ สี่สิบเก้าใบใส่ชะลอมาเลย เดี๋ยวหญิงจะพาไปดูอีกมุมนึงนะคะที่จะมีจุดแลกเหรียญเนาะแล้วก็จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนค่ะ จุดเดินเข้ามาที่โบสถ์แล้วเลี้ยวซ้ายมือก็จะมีจุดในการจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนเห็นง่ายเลย นี่เขาจัดเป็นระบบระเบียบมากเลยนะคะ จุดแลกเงินค่ะแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนนะคะชุดละยี่สิบบาทค่ะพวงมาลัยนะคะก็พวงมาลัยยี่สิบบาทเหมือนกัน มีหลายจุดเลยนะคะ เขาก็กระจายหลายที่หลายห้องอยู่อะค่ะดีมากเลย แล้วก็จุดนี้ก็ถวายสังฆทานนะคะจะมีพระอยู่ด้านในเลย ท่านใดที่ไม่สะดวกไม่ต้องทำสังฆทานมานะคะมาเช่าที่นี่ได้เลย แล้วก็อีกจุดด้านข้างก็จะเป็นที่จำหน่ายวัตถุมงคลค่ะ เขาบอกว่ามาที่นี่ต้องมาเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อโสธรนะศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีพวกพระยงพระยันด้วยนะ ให้ดูตัวอย่างอันนี้ติดหนีบเสื้อองค์ละหกร้อยบาท ท่านใดที่อยากจะซื้อไปสักการะหรือว่าซื้อเป็นของขวัญของฝากเนี่ยค่ะด้านบนก็จะเป็นองค์พระพุทธรูป ทำจากหินนะคะหินสี แล้วก็ทองสำริดก็มีเนาะ อยากจะเช่าไปบูชาที่บ้านก็เลือกได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไป ไหว้พระในโบสถ์ก่อนนะ เมื่อกี้จองที่ไว้แล้วแหละหลังจากที่เอาไข่ไปตั้งไว้ด้านนอกนะคะเดี๋ยวเรารอเวลาลา ตอนเราจะลาท่านตอนลากลับอีกทีอะค่ะ อันนี้จะเป็นจุดไหว้ด้านนอกนะคะ ตอนนี้ไม่อนุญาตนะคะไม่อนุญาตให้จุดธูปและเทียนนะ ก็ดีอะค่ะลดลดพวกแบบฝุ่น พี เอ็ม ด้วยอะค่ะ แล้วก็เตรียมแค่ดอกไม้กับทองมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปปิดทองด้านในกันนะคะด้านหน้าจะมีพระพุทธรูปสององค์นะคะไม่ต้องปิดตรงนั้นนะ เพื่อความรวดเร็วนะเราก็เข้าไปปิดทองด้านในกันเลย โอ้สวยงามมากเลยทุกคน เข้าไปปิดทองกันค่ะ เดี๋ยวเราไป ติดทองประจำวันเกิดต่อ หญิงเกิดวันเสาร์นะคะเราก็จะไปติดตรงพระนาคปกกันเนาะ เพื่อรับความเป็นสิริมงคลกับเราเลย นี่เลยถึงแล้วพระนาคปกนะคะ คนเกิดวันเสาร์เยอะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอีกจุดหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือการมา เอ่อขอน้ำมนต์ท่านนะคะกลับบ้านเนาะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นจุดทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็น้ำมนต์นะคะ วันนี้เราเตรียมขวดมาด้วยนะคะ มา เติมน้ำมนต์กลับบ้านไป ด้านในก็จะมีจุดทำบุญนะคะตรงนี้ค่ะโยนเหรียญใส่บาตรนะคะ แล้วก็จะเป็นจุดเติมน้ำมันตะเกียง เนี่ยค่ะแล้วก็มาซื้อน้ำมันได้ที่นี่เลย ขวดละสามสิบบาทนะคะเดี๋ยวเราทำบุญกัน นะคะถ้าใครไม่ได้เอาขวดมานะคะเราก็ซื้อ น้ำมนต์ตรงนี้เป็นการทำบุญด้วยนะคะขวดละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะซื้อกลับบ้านได้เลย ทางวัดก็จะมีจัดใส่ขวดใส่ถุงไว้ให้อย่างดีเลยนะคะ เอาไปฝากคนที่บ้านได้ด้วย เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันตะเกียงกันนะคะทุกคน ท่านไหนนะคะที่จะซื้อมาจากบ้านก็ได้นะคะถ้าเผื่อน้ำมันเราอยากเติมเยอะกว่านี้ค่ะ ที่เติมตะเกียงทั้งหมดมีทั้งหมดสี่จุดนะคะเมื่อกี้เราเติมไปสองจุดแล้ว เขาบอกว่าเวลาเติมตะเกียงเนี่ยน้ำมันตะเกียงเนี่ยก็คืออย่าให้เติมจนหมดนะคะให้เหลือไว้ที่ก้นขวดไว้บ้าง จะได้แบบกินเหลือใช้ไง อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมันมนต์นะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้ ขวดละยี่สิบบาทเท่านั้นนะน้ำมันมนต์เราซื้อกลับไปได้นะคะ นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะน้ำมันมนต์อันนี้ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมนต์กันต่อเลยนะคะจุดเติมน้ำมนต์ของเราก็อยู่ตรงข้ามกับจุดที่เราเติมน้ำมันตะเกียงไปเมื่อกี้ค่ะ วันนี้น้องสาวเขาเตรียมขวดมาเรียบร้อยเลยนะคะเพราะว่า ของเราใช้ขวดเล็กๆไม่พอ อันนี้เป็นจุดเติม น้ำมนต์กลับบ้านนะคะที่บ้านจะใช้น้ำมนต์ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ
วันแรกเราก็
วันแรกจะไปอาบน้ำมนต์กันนะคะ เมื่อคืนนี้ส่งท้ายปีเก่าเราก็เอาน้ำมนต์มาพรมรอบบ้านเลยไม่รู้ใครเป็นเหมือนเราบ้าง เราก็พรมตั้งแต่หน้าบ้านยันหลังบ้านเลยยันห้องนอนเลยอะ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่เราได้ไปเราก็จะไปผสมเพิ่มขึ้นด้วยนะคะผสมกับน้ำธรรมดานี่ค่ะเพิ่มด้วยเอาไว้ดื่มอาบกินได้หมดเลย นี่แหละค่ะใหญ่ๆเต็มขวดเลยนะคะ เอาไปฝากคนที่บ้านได้ด้วยทั้งบ้านเลย วันนี้ก็กะว่าจะเอาไว้อาบน้ำได้เลย อันนี้เป็นจุดด้านหน้านะคะสำหรับท่านใดนะคะที่จะซื้อดอกไม้นะคะก็ไปสักการะด้านใน ด้านในโบสถ์นี้นะคะคือจะไม่มีธูปเทียนเลย แล้วก็พวก เอาของอะไรมาเนี่ยก็เอาวางไว้ด้านนอกนะคะ เป้ใบใหญ่ๆแล้วท่านใดที่ใส่ชุดกระโปรงสั้นกางเกงสั้นเนี่ยก็ไม่ควรเนาะ ก็เขาก็จะมีผ้าให้เปลี่ยนนะคะ เรามาวัดก็สุภาพนิดนึงแค่นั้นเอง
ครับคนเดินเข้าตลอดนะครับ เดินซ้ายนะครับไปได้นะครับ
เดี๋ยวเราหามุมเหมาะๆนะคะ
เดินซ้ายนะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเราหาจุด หาจุดนั่งคนน้อยๆหน่อย อ่ะได้แล้วค่ะ เอามุมนี้เลยดีกว่า อืมสวยงามอันนี้เป็นบทสวดมนต์นะคะอย่างย่อของหลวงพ่อโสธรนะคะเดี๋ยวเรามาสวดมนต์ไปด้วยกันนะคะ ข้างนอกนี้ป่ะ เดี๋ยวเรามาดูเวลาเปิดปิดนะคะของพระอุโบสถนะคะนี่วันธรรมดาเปิดเจ็ดโมงถึงสี่โมงครึ่งนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะเจ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะนิดนึง นี่เป็นด้านนอกนะคะ หามุมถ่ายรูปก่อน โบสถ์โบสถ์หลังนี้สวยมากเลยตั้งแต่ทำเสร็จมาเนี่ยอยากเก็บภาพเอาไว้ ปีนี้เป็นปีมะโรงเลยนะคะเฉลิมฉลองปีมังกรทองเดี๋ยวเรามาหามุมถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ให้ดูโบสถ์ด้านนอกนะสวยค่ะ ใหญ่โตอลังการมาก เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการมานมัสการองค์หลวงพ่อโสธรนะคะ ในวันขึ้นปีใหม่แห่งนี้ ท่านใดนะคะที่สะดวกมาสักการะองค์ท่านนะคะ มาได้เลยนะคะ มาได้เลยค่ะ เพราะว่าถามว่าประชาชนหนาแน่นไหมก็หนาแน่นแต่ว่าเราก็สามารถที่จะมาสักการะท่านได้อย่างสบายใจเลยอะค่ะเนี่ยค่ะ คนก็ยังมากันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะจงโชคดีนะ โชคดีมีชัยต้นปีเลยค่ะ รับทรัพย์รวยๆเฮงๆ ปังๆ กันทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ